จริงๆแล้วตัวตน ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้น ที่มันมีความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าจิตมันปรุงแต่ง จิตมันปรุงแต่งไปตามสัญญาอารมณ์ทั้งหลาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ สัญญาก็ไปแปลความหมาย สังขารก็ปรุง พอสังขารมันปรุงขึ้นจิตมันก็ทุกข์ เนี่ยท่านดูเข้ามาถึงตัวนี้ได้ แล้วท่านก็รู้แจ้งแทงตลอดในจิตของท่าน ที่เกิดเป็นคำสอน เรื่องอริยสัจแห่งจิต ที่เราเคยได้ยินกันนั่นแหละ ก็มาจากการที่ท่านทำตามที่หลวงปู่มั่นสอน สังขารทั้งหลายสัญญาทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายสัญญาทั้งหลาย เป็นอนัตตา ตรงนี้พวกเราสังเกตอย่างไหมไม่มีคำว่าทุกขัง มีอนิจจังและโดดขึ้นอนัตตาเลย เนี่ยเป็นความ ปรีชาสามารถของหลวงปู่มั่นจริงๆนะ เพราะตัว จิตใจตัวนามธรรมเนี่ย ตัวที่เด่นชัดนะคืออนิจจังกับอนัตตา กระทั่งในพระสูตร เวลาท่านสอนเรื่องขันธ์ห้า ในขันธ์ห้าเนี่ย มีรูปธรรมหนึ่งมีนามธรรมสี่อัน คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นนามธรรมมีรูปธรรมหนึ่ง คือตัวรูป งั้นคำสอนเรื่องขันธ์ห้าเนี่ย จะสอนพวกที่ชอบ ดูนามธรรม ถ้าพวกชอบดูรูปธรรมท่านจะสอนเรื่องอายตนะหก ในอายตนะหกนะ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่เป็นรูป ใจเป็นนามธรรมอันเดียว งั้นน้ำหนัก มันจะอยู่ที่รูป ส่วนคำสอนเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยน้ำหนักมันอยู่ที่นาม มีรูปหนึ่งมีนามสี่ ในพระสูตรท่านก็สอนไว้ชัดเจน รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง นะมาถึง ถึงวิญญาณเป็นอนิจจังแล้วก็โดดขึ้นเลยรูปังอนัตตา เวทนาอนัตตาแม้จากอนิจจังนะโดดขึ้นอนัตตาเลย เพราะอย่างถ้าเราดูนามธรรมเนี่ย โดยเฉพาะการดูจิตนะ จะ